เซ็กซี่ปรอทแตก ซัมเมอร์มา ผ้าต้องหลุด เริ่มกันที่แหวนแหวน-ปวริศาเพ็ญชาติ ดูกี่ทีก็ไม่เบื่อสำหรับเซเลบสาวร่างเล็ก แต่ X ไม่แพ้ใคร วันนี้มาในชุดบิกินี่หลากสีสันสดใส ว้าวให้เห็น LS คอดๆกับอกอึมๆ แพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์สาวผิวสวยทายาทธุรกิจในเครือเซ็นทารา เจ้าของธุรกิจชุดออกกำลังกายที่มักเป็นพรีเซนเตอร์เอง วันนี้สวยสดใสกับบิกินี่หลากสีสัน บดบังซิกแพคลอนสวยๆไปเลย แพร วทานิกา ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา สาวทรงโตเอวเล็กสะโพกผายที่หนุ่มๆเห็นทีไร ใจก็เตลิดทุกครั้ง มาในชุดบิกินี่มิดชิด แต่ก็ไม่วายเซ็กซี่ น้ำ สลิน ล่ำซำ อดีตดาวจุฬาที่ยังคงรักษาเรือนร่างอันเป๊ะปังไว้ได้ แม้จะมีลูกสาวถึง2คนกับทูพีซสีขาวสดใส ดูๆไปคิดว่าสาวน้อย มิ้น ณิชชา บุณยากร เซเลบสาวสวยสุดแซ่บ จะใส่อะไรก็สุดเซ็กซี่ แถมวันนี้มายืนอวดความ fierce กับทูพีซสายจิ๋วในสระว่ายน้ำสายแจ๋ว เห็นแล้วจึ้ง โบ โมลิสา ลีนุตพงษ์ Working Woman คนดังเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้าและคาเฟ่ร้านขนมไทย ขอพักงานมาสวมบิกินี่ลายเสือ ว่ายน้ำเล่นให้เย็นใจ เบอร์ดี้ ปาวา นาคาใส แฟชั่นนิสต้าทายาทนักการเมืองที่ชอบทำกิจกรรม adventure แถมชอบทะเลเป็นชีวิตจิตใจ โดยเฉพาะการดำน้ำ วันนี้ขอแค่นั่งอวดทูพีซตัวจิ๋วสีสันสดใสก็พอ พอชา พัชรมนต์ กุลทนันทน์ สาวสวยตาคมผมยาว สะใภ้มหาเศรษฐีดูไบ กับทูพีซสีอ่อนสุดหรู อวดเรือนร่างอันกลมกลึงริมทะเล ยามอาทิตย์เตรียมลับขอบฟ้า ดร.เมนี่ พาดาภัสสร พาดาพิลาธานันท์ ด็อกเตอร์สาวนักธุรกิจอสังหาวัย 44 ปี ที่สวดทรงสู้สาวๆวัยใสได้สบาย สดใสไปกับบิกินี่สีเหลืองทอง พร้อมอินเทรนด์กับผ้าคลุมลายเสือ แพม ซิริน ศรีอรทัยกุล ทายาทสาวแห่งธุรกิจบิวตี้เจมส์ แฟชั่นนิสต้าระดับ top spender กับบิกินี่เรียบหรูสีดำล้วนแต่ดูแรง เสริมความล้ำด้วยหมวกไหมพรมสีดำกับบูทหนังสีดำคลุมเข่า พลอย พลอยพยับศรีกัญจนา ร้อนเข้าไปอีกเมื่อน้องเล็กคนสุดท้องของบ้านที่ชอบแต่งตัวมากกว่าใคร มาอวดบั้นท้ายกลมกลึงกับทูพีซสีฟ้าสดใส ทำเอาหนุ่มๆใจละลาย แป้ง พลอยวารินทร์ ทรงปกรณ์ สาวสวยคมเข้มกับทูพีซสีแดงที่ลงตัวไปหมดกับทั้งรูปร่างและทรวดทรง น้องเล็ก กรกนก ยงสกุล ทายาทสาวเจ้าของธุรกิจให้เช่าและจำหน่ายเรือยอชต์สุดหรู กับบิกินี่หลากสีสันสดใส แฝงความเท่ สไตล์เทรนเนอร์พัฒนาบุคลิกและศักยภาพ